อกพ่อมึงเดี๋ยวจะฆ่ามึงไอ้เหี้ยอ่า
อีดอก
ให้โอกาสกูฟันมั่งดิ
มา ระเบิดตดแดง
โอ้ยเหี้ย
อีดอก
โอ้ย
อีดอก
อ่า พ่อมึงเสีย ไอ้เหี้ยอ่า
อีดอก
อ่า
รถชนแม่ง
เหี้ย
รถได้กดตัวแล้วอีอ่ะ
นี่มึง
อุ้ยเชี่ยตายเลย โอ้ยเฮ้ยพวกตัวตัวข้าเป็นอะไรของมันวะเฮ้ย
มึงทำอะไรกูไว้เมื่อกี้ฮะ
ไม่ดูตัวข้าเลย ข้าแข็งแม่งเขาเนี่ย ไม่ขาขยับไปขยับมา
อ่ะเราจะช่วยยังไงเนี่ย
เอาชิบหายแล้วพวก
เออมันช่วยได้นี่หว่าแต่กูไม่ช่วยมึงหรอกไอ้เหี้ย
แล้วแล้วขายมุนวอล์กไปมาเนี่ย แล้วเด็กดอก
เมื่อกี้มึงยิงกูไปเยอะ
รู้เรามาแข่งรถกัน
มา
ไป
โน
เดี๋ยวไปรถก่อน
มันเป็นแผนอะไม่รู้เหรอ
รถนี่มันอันไหนวะ
ที่มันถูกๆอ่ะ
กาเหล็กก็บอก พ่อแม่ บุ๊กหยาบคายรับไม่ได้โลกสวย เออ
<laughs> ใช่เหรอ
โอ้ยเลือดหน้าไป
สาบานว่าโลกสวย เอ้ยมันเปลี่ยนรถตรงไหนไม่เห็นมีเลย
กาเหล็กไงเข้ามาในบ้านนะ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า
กาเลดพอไม่เห็นมีเลยสัส
นี่บุ๊กมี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 รถตำรวจด้วย สาโดมา โอ้
ไม่มีการลงกาเลดอะไรไม่กูไม่มีเครื่องกูจอก
บุ๊กจะอยู่ตรงนี้
ขอโทษครับ
รู้มาแข่งรถเร็ว สารถ มอไซค์มาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มาอยู่พวกมึงอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
จะอยู่พวกอือ
โอ้ย
อุ้ยเชี่ยใช่ไหมฮะ โอ้ย เออโอ้ย
มึงพูดว่าอะไรนะ
ตัวจมดินแม่ง โอ้เห็นร่องน้ำตัวดู น่าโดน
อะไรนะ อะไรหน้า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 โดนนี่เตะไข่
โดเรมอนนะโดเรมอนโดเรมอน
ไปเอารถกันไปเอารถกันไปเอารถกัน
สัตว์จะโยน
โอ้ย
มามันไม่แข่งกันไหม หาวิธีไหนก็ได้ให้วิ่งแซงให้ได้
อ่ะ
ทางลัดได้บุ๊ก
จ่อเหี้ย ระเบิดแม่ง กูชนะเว้ย
บุ๊กเองเอารถก่อนเลย
มึงจะเบิ้มกูใช่ไหม
ประกันนี่ไงตำรวจให้ อยู่ดอกก็อยู่มึงโอ้ย ระเบิด ตุรมตุรม
เฮ้ยหลบหลบไม่ได้แดกกูหรอก
สงครามโลก
โอ้ยเฮียแหลก เอาเกมกูหลุดเลยไอ้เหี้ย
เอาใช่อ่ะ
เออเอาเกือบเกือบเกือบแม่งเกือบหลุดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอารถคันไหนเดียววะ
พ่อมึงเสียฮะ
เฮ้ยเอาคันนี้ดีกว่าเออคันนี้คันนี้เจ๋งเลย มึงก็อยู่มึงอะ
เฮ้ยอื้อหือ
แต่
ทำอะไรเนี่ย
แต่แต่
รถกูจะเน่าอยู่แล้ว โอ้
ชนแม่ง เอาระเบิดไปกิน
โอ้ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวรถพังพ่อมึงอะ
เอาอยู่
โอ้ยแม่งเอ้ย
เอ้า ไอ้เชี่ยมึงแม่งโอ้ ทำไมตายได้เทพมึงแล้ว
ตายกี่รอบวะเนี่ย
เราไปขึ้นเราไปขึ้นเราไปกันไป เราขึ้นเราไป
เชี่ยนี่นี่รถกู อ้อไอสัตว์
เราก็คือกับดัก ไปเลยเหยียบแม่งไอ้เหี้ย
เอ้ยช่วยหน่อยยอมแล้วเดี๋ยวปืนนั้นมาจากไหนวะโกงเหรอ
เดียวซีไง
ยูซีพองเนี่ยกูไม่เห็นมี
อุ้ยชิบหาย
อ่า
ทำไมคนโดนมันโดนเองวะ ไอ้บุ๊กแก๊งแล้ว
ทำไมอัดไม่ได้วะฮาร์ดดิสก์เต็มเหรอเนี่ย
โอ้ง
สี่มึงไอ้เหี้ยตายซะไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยหาย ระเบิดตดช่วยโลก กูก็อยู่มึง อุ้ยเชี่ยเอ้าโดนเองเฉยเลยระเบิด เอ้าชั่วชิบหาย
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> ดูตัวตาย
โอ้
นอนกองตูดอะ
ทำไมเห็นนอนนอนปกติวะ เอาเพื่อหน่อย เดี๋ยวจะได้ออกกำลังกายแล้ว เดี๋ยวมาสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวบุ๊กทำหาอะไร
อุ้ยเหี้ยเอวีเดย์ แป๊บนึงมันค้างอยู่
เกมพอสเหรอ
เออเกมพอไอ้เหี้ย นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวถ่ายตอนตายไปให้ดูโคตรห่า <laughs> ตายโคตรอนาถเลย
เร็วช่วยหน่อย
ตัวมันจมดินไปครึ่งนึงอะ
เห็นจนเบื่อเนี่ย เกมนี้แม่งบั๊กเบื่อมาก โอ้ยจิ้มหาย
แต่พอละไอ้เหี้ย
แต่แข่งรถจะได้แข่งรถไหมเนี่ย
ไปพอพอไปแข่งแข่งรถ
ราคาเอาคันนี้ไป ลาโบกินี ไอ้คันนี้ดีกว่าคันนี้สวยดี มั้ง รถก็อืดด้วยบอกเสียได้ด้วย อยู่ไอ้เหี้ย มึงไม่ได้แอมหรอก
อุ้ย โอ้ยเอ้ย
มึงไม่ได้ขยับเลยมึงวันนี้
อ๋อ
มึงแหลกกันหมด อืม
ไม่ได้แดกกูหรอก
อืม โอ้ย
ไอ้เหี้ยชนแม่ง
ไป
ตามไปแข่งกัน
รถรถแม่งยับแล้วไป โอ้พร้อมยังนี่นี่คันนี้คันนี้ โอ้ยบุกยา <laughs> รถมาแล้วเชี่ย เฮ้ยอย่าอยู่รถมึง
โอ้ยเหี้ย ยอมแล้ว
ยังไม่ได้ขับรถแม่งพังเลย
จะเล่นแข่งไหมเนี่ยเพราะมึงเออ
โอ้ยบุกเราเร็ว บุกโอเล็กยังมาเนี่ย
ไหนว่าโอเล็กมาดิโอเล็กอะมาเหอะเล่นแม่งให้หายเล็กเลย
เอ้ยมันมีมันมีบอมด้วยมั้ย
มึงจะยิงหาพี่มึงเหรอ เอารถที่แรงที่สุดเลยแล้วกัน เชี่ยเกะกะไอ้สัตว์กูจะเอา อืม
เฮ้ย อ่าบุกโลแล้วมึงอะ เราอยู่นะ เฮ้ยที่ไหนเราติด อ๋อ อ๋อ เอาเว้ย อะไรวะเนี่ยงง มึงไม่ค่อยเห็นเองวะ
กูไม่เห็นมึง
อะไรของแม่งวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมันออกออกข้างนอกไม่ได้วะ
กูก็ออกไม่ได้ไอ้เชี่ยติดควยแล้ววะเนี่ย
มาอยู่กับมึง
โอ้ยติดนะออกไม่ได้ติดเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้
บุกออกมา โอ้ย
รถแม่งจังไรชิบหายเลยสัส
<laughs> เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้ยรถแม่งกระโปงเป็ด ติดชี้แล้วไม่เอาแม่งแล้วไอ้เหี้ยอ๋อ
<laughs>
เอาตายเฉยโดนอะไรวะ
ไม่รู้เลย โอ้ย
กูว่ามึงอะฆ่ากูเนี่ยแหละ
ไอ้พวกก็เป็นตัวเองตายที่อย่างไรมั้ง
เฮ้ยช่วยหน่อยเร็ว
ไอ้มันบัฟไปบัฟมา เฮ้ยเจ๋งนี่วะ การตายของเรานี่มันสรรสร้างเฮ้ยอะไรวะมันอยู่ในตัวบินเฉยเลย
ไอ้เหี้ยมาช่วยเร็ว
อะไรของแม่ง โอ้ย ออกไปโอ้โห บุกไปบุกนั่งไอ้นั่งรถถังข้าไป เอาปะ
อ่ะ
เฮ้ยรถถังข้าแม่งระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยเอ็งขึ้นไปดิ เปิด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 ประตูไอ้สัตว์เปิดประตู
เร็ว ไป
เอ้ยเอ็งไอ้นี่มาดิเอ็งลองมาขับรถถังดิ
ได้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 
ข้าจะอุ้ยเฮียจะลองอยู่ข้างบนไงว่ามันอยู่ได้เปล่า
โอ้
เอ้ยลองเอารถถังออกมาเลยจะลองอยู่ข้างบนว่ามันอยู่ได้เปล่า เฮียซากรถถังเกะกะใช่ไหม อืมอืม
โอ้ยชิบหายออกไม่ได้ โอ้ยเกะกะชิบหายโอ้ยผมออกไม่ได้ โอ้ยเชียงออกไม่ได้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเนี่ย
โทรเรียกตำรวจให้หยุดดิ รำคาญแล้วเริ่มรำคาญแม่งฮะ
ไม่เคาน์เตอร์ไหม
แป๊บนึง
เปลี่ยนเกมมาเรื่อย
เฮ้ยไหนลองเอาเอาเอารถถังมาลองยืนดูดิมันมันจะยืนได้ปะ มึงจะยิงทำไมเดี๋ยวตำรวจก็มาอีกอ่ะน่ะ
ๆอุ้ยชิบหาย โอ้ยมา
อุตส่าห์โทรเรียกตำรวจ
โอ้ย
มาทำหอยหลอดอะไรไม่เอา
โอ้ยไปตาเราก็เกะกะมาซากรถ ออกไปไม่ได้
เร็วเอารถถังออกมาเร็ว
ก็ไม่เกะกะมากไปแล้วบุ๊ก
ไปรอด้วยจะขึ้นน่ะขอลองขึ้นดูหน่อย
ขึ้นมา ไม่เป็นไรเลยเหรอ
จะขึ้นไงจะขึ้นน่ะ เฮ้ยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นไปขี่ปืนมันก็ได้
น่าไป
จะขึ้นไปขี่
เอาไม่เป็นไรเลยเหรอ
เออมันไม่ตายง่ายๆหรอก
ว่าอะไรพวกที่โกงเหยียบแม่งเลย
<laughs> ขี่ตัวพักเลย
เออขึ้นมาเร็ว
จะขึ้นรถถังเองอ่ะ
โอ้ยบุ๊กรถถังจะระเบิดแล้วใช่ไหม
ในไงมันมีปืนนะโคตรโกงอ่ะเขาบอกปืนนี้มันโกงมาก
ใช่เหรอ
เนี่ยมันมีเลเซอร์นะ ดูดิ
บุ๊กจะระเบิดแล้วเชียวระเบิดโอ้ย
<laughs>
โอ้ย ตายคู่แม่ง เอาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยยังยัง เอารถถังที่มันอึดกว่านี้ดิเว้ยยังไม่ทันหนุกเลย
นี่ เฮ้ยเนี่ยมันมันอืดสุดแล้ว
เอาเอารถถังของมันมาก็ได้
อุ้ยเชี่ยพวกพวกนี้นะแม่ง รถมันจะระเบิดแล้วนั่งทำไม ไม่เป็นไรอะ
เอาทำอะไรกูเนี่ยไม่รู้จู่ๆก็ตายงงงงเฮ้ยโทรบอกตำรวจหยุดดิไอ้เหี้ย โวยสัตว์มึงเอาเชี่ยนักหนา
เมื่อยิงรถมัน มึงอย่าสถานที่แล้วโอ้ย
ตำรวจมันทำอ่ะ
มึงอย่าไม่ไหวเหี้ยขึ้นดาวแม่งแบบอืม โอ้ย แล้วกูจะตายแล้วอย่าอยู่กับมึงไอ้เหี้ย อืมโอ้ยเชี่ยเบิดแม่งรู้ไป อืม
โอ้
ถอยแม่งเหี้ย วิชิตมันสิ
โอ้
อืมอืม
โอ้ยเชี่ย
อืม โอ้ย อืมอืม
ถ้าเรื่องต่อยสู้ข้าไม่ได้หรอก
อืม อืม
อ่า
อืม
อุ้ยเหี้ย
ว่าต่อไปแดก <coughs>
อ๋อ
เผาให้
เขาอะไรกูจะตายแล้วเร็ว เชี่ยโคตรกวนตีนเลยขอลองใช้ดาบตัวไหนมันแรงแค่ไหนวะ
ไม่เป็นไรไหมเออ
โอ้เชี่ยสองทีเกือบตายอ่ะ
มันแอมเหรอบุ๊กมึงอะ สู้เบิร์ดตดไม่ได้บุ๊ก อุ้ยเชี่ย กูไม่ได้กูไม่ตายกูไม่ตายเออ แย่งเกมแบนแม่งเลย
เชี่ยมึงไม่ตายอ่ะเอาตัวหายไปไหนวะ
กูตายแล้วเร็วช่วยหน่อย
ตัวมันจมดินมันช่วยไม่ได้ ลาก่อนเพื่อน
กูเปลี่ยนเกมแล้ว เอาได้นะ
อันนี้ไงช่วยช่วยช่วยได้ละ
เฮ้ยอะไรวะโอ้ย อ้าวบุ๊กอ้าวโดนเล่นแล้วบุ๊กมึง อืม
อ๋อ
ระเบิดหมกไก่ อุ้ย ไม่มีทางบุ๊กเอ้าไปเฟี้ยงใส่ใครวะ ระเบิดหมกไก่
อ๋อ
เดี๋ยวลุกขึ้นมา
อ๋อ เชี่ยโคตรโกง
อืม มึงมึงไม่ได้ขยับแน่
อืม
อุ้ยเสียไง โดนแดกมึงอะ
โอ้ย หน้าจอเหลืองมาแล้วอะ
เอาน้อยหนาไปกิน
น้อยหนาอะไรนี่มันระเบิด
เอาน้อยหนาไปกิน
ตกกันให้หมดอะมึงเอ้ย
อุ้ย ชิบหายบุกฆ่าตายละ มึงต้องใช้ของโกงเหรอนะอุ้ยเสีย
ตี ตี ของโกงแล้ว อ๋อ อ๋อ
อุ้ยเชี่ยมันเป็นหาแล้ววะ กูต้องใช้สูตรในบุ๊ก โอ้ย
สูตรเชี่ยอะไรสัตว์นะ
เออ เอาบุ๊กเองถ้าเองถ้าเองเอาปืนปืนเอาดาบเองมาฟันเขาได้อะเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขนม
ปืนอะไรนะ
ให้ให้เอาดาบมามาฟันเขาได้อะเอาแต่ข้าแต่ข้าไม่ขยับด้วยอะไม่ไม่ขยับด้วย
อ๋อ เอาจริง โอ้ยเหี้ยจะได้ลุกไหมล่ะเนี่ย
คิดมึงจริง
ไอ้เหี้ยโคตรโกงอะ ระเบิดเชี่ยเนี่ย
โอ้ยชิบหายโดนเอง
ตีมึงเอ้ย
มึงไม่ได้ขยับนะบุ๊ก
อ๋อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพ่อมึงเสีย
เผาแม่ง ไม่ใช่ไหม
นี่ฟันอะไรเลี้ยงหนมเลย
ไม่มีทางไม่ได้ขยับไปบุกประโยชน์ไอ้เหี้ยเด็กนรก
โอ้ย อืม
อุ้ยตายกูกูไปเปลี่ยนเกมเหอะเขาดูจะฆ่ากู เฮ้ยไม่ระเบิดตดไม่ทำอะไรได้ไหมล่ะเออโอ้โอ้ ไม่เอาคืนแล้วชิบหายแล้ว ไม่มีทางหนีแล้ว ตัวกระตุกนะ
ไม่มีทาง
อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย เรียกโอเล็กมาเลย เอาแล้ว
เรียกมันทำต่อยแล้ววะ
ตัวกระตุกซะ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาตรงกระตุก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  <laughs> กระตุกวะ
โคตรกระตุกอะ
ไม่โดนหรอวะเนี่ย <laughs> วูบพวกนอน
จงกระตุกซะไอ้สัตว์
ไม่มีทาง ดาเมจจะทำอะไรข้าไม่ได้ เขาไอ้กระตุกเองเหรอลูก
เฮ้ยข้ามมากระตุกคอมค่าแรง
เหรอ น่ากระน่ากระตุกใช่ไหม <laughs>
เล่นแม่ง
อุ้ย frame rate มันตกเลย
คอมระเบิด
เอ้า ทำอะไร
สต็อกไง
คอมพังแล้วเหรอ
โอ้ยเชี่ยยอมยอม โอ้ย โอ้ยระเบิดเชี่ยนี่แม่งวงสัตว์
อุ้ย ล้มเองว่ะ
เฮ้ยนี่ข้ามีสูตรอยู่ข้าขอลองเสกของดูหน่อย
อ่ะ
อยากรู้มันเสกได้ปะ เสกไอ้นี่แล้วกันมิมิมินิกัน
ไม่ไม่เป็นไรแล้วนะ
เฮ้ยเสกได้ เนี่ย
อ่ะ
มีโล่ด้วย
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยวะ แล้วถ้ายิงยิงปืนช็อตจะเป็นอะไรวะ เฮ้ยไม่เป็นไรวะบุ๊ก ชิบหายละ
อุ้ยเชี่ยระเบิดตดเป็นว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นชิบหายละ โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ย
เอาไม่รอดวะ
เชี่ยโล่หล่นชิบหายแล้ว
รอดอยู่ไหนอะ
ทำอะไรกูไม่ได้มึงอะ
ระเบิดตดก็ทำอะไรไม่ได้บุ๊ก
โอ้ยเรามาตดทำโล่ล่วงเลยเหี้ย
แล้วขยับไปผม
โอ้ยยอมแล้วโอ้ย
แถมด้วยระเบิดคอมมานโด
โอ้ย เอ้ยยอมแล้วไม่เอา
บุ๊ก frame rate มันตกเลย
ตกเพราะมึงโอ้
ของเล่นเยอะเลยวะ
โอ้ยเหี้ยมีมินิกันกูตกเลย ว้า กูมันไม่แค่กระจอกมาก อ๋อ
พิมพ์ว่าอะไรอะ เราบุ๊กพิมพ์ว่า
กีบ กีบมีมินิกันอะ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง เอ้า
เชี่ยอะไรสัตว์นั่งทำอะไรกูไว้
บุ๊กไปหนึ่งใจเย็นเอ้าไม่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 มันพิมพ์แอดไม่ได้วะ อ่าฟักอยู่ทำแม่ง
อืม
อ๋อ ยิงแม่ง ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรบ้าล่วงอยู่เลย
ที่ไหนอะ มาครับพิมพ์กิฟต์เอ้ยทำไมค่ากดแล้วมันไม่ขึ้นมาไอแอด แอดชีตซีดนั่น
เองต้องกดชีตไงแล้วก็
ชีตเชด
add sheet ไหมเหรอ
นั่นแหละมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ได้อะ
แม่งขี้โกงขึ้นมา
โอ้ย
รู้เป็นเกมแล้ว
เปลี่ยนเลิกเล่นแม่งไอ้สัส